เรียนคณะกรรมการทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงณัฐกมล ไชยวิราช เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/MEP1 โรงเรียนศรีจอมทอง วันนี้หนูจะมาท่องอาขยานเด็กน้อย ฝึกสอนโดยคุณครูพัสนันท์ กันทะวงค์ อำนวยการฝึกสอนโดย ท่านผู้อำนวยการกิตติยพันธ์ ปันแก้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงพากเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย